บรรยากาศที่สถานีพร้อมพงษ์ค่ะ สถานีนี้นะคะ เที่ยวห้างได้สามห้างเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะ ห้างแรกที่ถึงเลยก็ เอ็มโพเรียม นะคะ เก่าแก่ ที่สุดในสามห้าง ดูบรรยากาศเลยค่ะ จาก เอ็มโพเรียม นะคะ ตรงข้ามเลยก็จะเป็น เอ็มควอเทียร์ มีความสวยงามไปคนละแบบนะคะ มีเวทีด้วย ก็เตรียมสำหรับคริสต์มาสและเขาดาวปีใหม่กันนะคะ สามห้างหรูๆในย่านนี้เลย สองห้างนี้ลง บี ที เอส มานะคะ ก็ถึงเลยค่ะ แต่ เอ็มสเฟียร์ ต้องเดิน พรมแดงไปนิดนึงนะคะ สกายวอล์ก เดี๋ยวเราเดินเที่ยวกันไปเลยนะ ช่วงนี้อากาศหนาวมาถึงกรุงเทพแล้วอ่ะ เดินชิวๆเลย จาก เอ็มโพเรียม เอ็มควอเทียร์ นะคะ ไป เอ็มสเฟียร์ กันค่ะ ผู้คนมากมาย บรรยากาศโอเคเลยค่ะ ห้างตามนี้เลยค่ะ เอ็มโพเรียม ซ้าย เอ็มควอเทียร์ ขวา เราจะตรงไปอีกหน่อยนึง เอ็มสเฟียร์ เลยค่ะ นักท่องเที่ยวเยอะมาก ต่างชาติต่างภาษานะคะ มาเที่ยวบ้านเรามากมาย บี ที เอส ของเรานี่สุดแจ๋วเลยนะคะ ลงแล้วเดินเข้าห้างได้หลายห้างมากๆ สะดวกค่ะ คือ รถไฟฟ้าติดห้างเลย หรือไม่ก็คือห้างติดรถไฟฟ้าเลยนะคะ ทางเข้าห้าง เอ็มโพเรียม อีกทางหนึ่งนะคะ ผู้คนมากมายจริงๆ เราอยู่บนสกายวอล์กนะคะ ที่มุ่งหน้าไปทาง เอ็มสเฟียร์ ค่ะ นี่คือถนนสุขุมวิท ขาออกจากตัวเมืองนะคะ มุ่งสมุทรปราการ บรรยากาศในสกายวอล์คค่ะ เดินชิลๆเลย ก็จัดสวนสวยด้วยนะคะ ระหว่างทาง ต้นไม้ซื้อมาอย่างดี ข้างล่างก็เป็นสวนสาธารณะ ป้ายบอกเป็นระยะเลยค่ะ คนเยอะนะคะ เดินมาเที่ยว เอ็มสเฟียร์ กัน ตึกนี้เลยค่ะ ใกล้ถึงแล้ว ดูผู้คนที่ใช้สกายวอล์กกันสิฮะ สวยจัง เกือบถึงทางเข้าแล้วค่ะ
เออก็บรรยากาศก็ดีนะ มาลองเนี่ย
สวยไหมคะ แค่เห็นหน้าห้างก็อยากเข้าแล้ว เดินเพลินๆค่ะ มาถึงแล้ว อากาศเย็นด้วยแหละ เอ็มสเฟียร์ มีประตูอัตโนมัติ สวัสดีค่ะ เจ้าหน้าที่สวัสดีแล้วด้วย ถึงแล้ว เพื่อนๆถึงแล้ว นี่แหละ ก็เดี๋ยวไปเดินเที่ยวกันตามอัธยาศัยเลยนะคะ Happy Day เนาะ ทุกวันเป็นวัน happy เนาะ